ให้มันเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่
ขึ้นไป
วัดดอกไม้นะครับอยู่ที่พระรามสามนะครับ
ญาติโยมพุทธบริษัทที่เดินทางผ่านไปผ่านมา
ด้านหน้าของเรานั้นจะเป็นบีอาร์ที สถานีวัดดอกไม้นะครับ
ก็ร่วมกันช่วยกันโยมนะ
ให้ดูบรรยากาศ
ก็เป็นของคุณพ่อ
นี่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินดูบรรยากาศภายในงานนะครับ ซึ่งที่
ท่านได้ร่วมด้วยช่วยกันแล้ว
วัดดอกไม้เนี่ยเขาจะมีงานตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดจนถึงวันที่
บาทพระประจำวันเกิดทำบุญโลงศพบูชาประทีปแสง
สิบ เจ็ดนะครับ อันนี้ก็เข้ามาก็จะเจอขนมจีน
ทำบุญปิดทองนักสักบูชาเป็นไปด้วยบูชาผ้าไตรถวายสังฆทาน
ก๋วยเตี๋ยวนะครับเนี่ย ของกินแบบเยอะแยะมากมาย
หน้าปิดทองหลวงปู่ที่พระอุโบสถหรือที่มณฑป
โอ้ อันนี้คือวัดดอกไม้พระรามสามนะครับ
ก็ตามศรัทธาโยมนะมีบุญเยอะแยะมากมาย
อ่าเดี๋ยวดูดู
ญาติโยมพี่น้องพวกเราก็มีบุญกุศลคุณงามความดี
เรามาดูด้านนี้ดู มีขนมพ่นควันด้วย ขนมพ่นควัน
ชีวิตของเราโยมเอ้ยสี่สิบห้าสิบปีหกสิบปีแล้ว
เออน่ากินอยู่นะ เห็นไหม ด้านนี้มีเป็น
เราได้สร้างบุญมาโยมสร้างบุญมาดีแล้ว
หอยทอดนะครับสามสิบบาทนะครับ หอยทอดที่อร่อยที่สุดในโลก
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราผลัดวันประกันพรุ่งว่าโอ้ยฉันทำบุญมาเยอะแล้ว
อ่า ตอนนี้เวลาประมาณแบบหกโมงเย็นนะครับ
ฉันทำบุญมามากแล้วนะอย่างนี้เป็นต้นก็ผลัดวันประกันพรุ่ง
เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศอันนี้ เป็น
เรียกว่าประมาทในบุญ
ขนมเบื้องนะครับ สูตรโบราณขนมเบื้องโบราณ
โยมประมาทในบุญประมาทในชีวิตนะว่าเรายังแข็งแรงว่าเรายังเป็นหนุ่มเราเรายังสาวเออบุญกุศลเป็นของคนเฒ่าคนแก่ไปนู้น
ลูกชิ้น โอ้ นี่เลยนะ มีเป็นแบบ
ญาติโยมบางคนบางท่านก็เป็นอย่างนั้น
เนื้อย่างโคขุนนะฮะ
แต่ว่าบุญกุศลคุณงามความดีมันเป็นของทุกทุกคนโยมใครทำก็เป็นของคนนั้น
โอ้ โคขุนโคขุน คือแบบว่าน่ากินทุกอย่างเลยทุกคน
เด็กทำก็เป็นของเด็กพ่อทำก็เป็นของพ่อแม่ทำก็เป็นของแม่
คือบรรยากาศแบบน่ากินทุกอย่างเลย คือถ้าใครมาก็
พวกบูชาผ่านมาทุกโยมก็บูชาปิดทองหลวงปู่ที่พระอุโบสถก็ดี
เนี่ยเข้ามาในวัดก็จะเจอแบบบูธขายสินค้าขายของกิน ต่างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวลอง
มณฑปของเราก็ดีโยมนะทำบุญลงศพตักบาตรพระประจำวันเกิดมาถวายสังฆทานบูชาผ้าไตร
ลองเดินดูด้านนี้ เออ นี่เป็นของดองทะเลดองนะครับ อ๋อมีเกี๊ยวซ่าตลาดพลูด้วยแล้วก็ ของดองอยู่ฝั่งด้านนี้นะฮะ
ก็ว่าเป็นบุญของพวกเราทุกคน
เห็นไหมของดอง
นะได้มาร่วมกันช่วยกันที่วัดดอกไม้ของเรา
อันนี้เป็นอะไรเอ่ย อันนี้เป็นแมงกะพรุน แมงกะพรุนห้าสิบบาท
ที่ว่าพี่น้องของเราเป็นผู้มีจิตศรัทธามีจิตใจเป็นศรัทธาแล้วได้มาร่วมกันช่วยกันโยมที่วัดดอกไม้ของเรา
ร้านแมงกะพรุน อ๋อ อันนี้เป็น ร้านน้ำของน้องๆนะโรงเรียนน่าจะเป็นของโรงเรียนวัดดอกไม้อ่ะใช่เป็นของน้องๆโรงเรียนวัดดอกไม้นะครับ
ซึ่งประสบการณ์ จากพุทธบริษัท
เดี๋ยวลองเดินดูว่าแบบบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้าง
พี่น้อง
ตอนนี้คือ
ของเราที่
ช่วงเย็นเราอะเดินเข้าไปแล้วรอบนึงนะ แล้วก็ <laughs> แล้วก็เดินวนๆพาดูบรรยากาศแบบทั่วๆไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นแมลงทอดนะฮะ
สร้างรอไปแล้วมีการรีบสร้างรอรีบทำแล้ว
นี่ ขนมชีสยืดอะไรต่างๆนานา
เราจะไป
น่ากินทุกอย่างเลย
วันประกันพรุ่งรอพรุ่งนี้รอเดือนหน้ารอปีหน้าเออบางคนบางท่านก็เป็นอย่างนั้น
ไอศครีม มีเอ่อสตรอเบอรี่ด้วย
เออ อย่างนี้เป็นคนเป็นต้นบางทีบางครั้ง
ถุงละสามสิบ อ่าเดี๋ยวลองเดินดูด้านนี้ต่อนะครับเอ้ยอันนี้เป็นต้มเหรอ
แต่รอรอนั่นแหละ
ต้มแซ่บเนื้อวัวนะครับ
ไม่ได้ทำสักทีโยมเอ้ย
หุยทุกคนน่ากินจัง
ถ้าเราไม่ผลัดวัน
<laughs> แต่ว่าเรากินมาแล้ว เราไปกิน เราไปกินขนมจีนด้านในมาแล้ว
เราโยม
คืออันเนี้ย
เรา
เราเดินมาเล่นอีกรอบนึง คือแบบว่า
ตักบาตร
พื้นที่มันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ
โยมก็เลย
นะตอนนี้ก็คือไปทำบุญมาแล้ว ไปไหว้พระทำบุญมา
นักสักต่อพระ
ด้านซ้ายนี่คือเป็นจุดไหว้พระทำบุญ เอ่อ เป็นจุดที่เราเราสามารถที่จะมา
ปิดทองที่พระอุโบสถก็ดีโยมก็ถือว่าเป็นบุญของ
เอ่อทำผ้าป่าลอยฟ้าตรงนี้ได้นะครับ แต่ด้านซ้ายนี้ก็จะเป็นแบบไปทำบุญ
ทุกคนทุกท่านโยมที่ได้ร่วมด้วย
ด้านนั้นมีหนังด้วยอ่ะเป็นตอนนี้คือที่เป็นเสียงเพลงดนตรีอยู่ตอนนี้เป็น
ช่วยกันโยม
ของหนังนะ หนังกลางแปลงอยู่ฝั่งด้านซ้ายมือนะครับ
เล็กทีละน้อย
อยู่ด้านหลังตรงจุดปิดทองตรงนี้นะครับ
ถ้าเราทำบ่อยๆบุญกุศลคุณงามความดีเรามันก็มากขึ้นมากขึ้น
แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อเป็นดนตรีเป็นเครื่อง
นะเพราะฉะนั้นเมื่อเราไม่ประมาทไม่ผลัด
เป็นว่าจุดเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นจุดแบบ ดนตรี ด้านนี้เนี่ยเมื่อสักครู่เรามาซื้อ เรามาซื้อขนมตรงนี้ไปแล้วนะ เป็นขนมไทยโบราณนะครับ มีขนมตาลขนมชั้น ขนมเปียกปูน ขนมหม้อแกงครับชิ้นละยี่สิบห้าบาท เราซื้อไป สี่ชิ้นนะหนึ่งร้อยบาท น่ากินมากอยู่ในถุงผ้าของเรานี่เอง <laughs> นี่ถุงผ้าเตรียมถุงผ้ามาเพื่อซื้อของกิน
ที่วัดดอกไม้
<laughs> ซื้อขนม
เออญาติโยมก็ไม่ประมาทโยมนะสิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อย
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอันนี้มีถังหูลู่ด้วยทุกคน นี่ถังหูลู่ ไม้ละยี่สิบบาทนะครับสามไม้ห้าสิบบาทนะครับ
ก็แล้วแต่ศรัทธาโยมถ้าใครทำบุญครบหนึ่งร้อยบาทก็มาทางนี้นะโยมเออเออมารักหลวงปู่
ด้านนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อของทอดอะไรต่างๆนานาร้านน้ำนะครับ เฮ้ย อันนี้มีอ๋อ
มารัก
เขาจะเป็นการแสดงนะมั้ง
ดอกไม้ของเรา
อ๋อ นี่ไง เป็นพิธีการเปิดงานอะไรอย่างงี้นะ การแสดงแสดง ชีส
มาร่วมกัน
มันชีสนะครับ สามสิบบาท มันคลุกเนย โอ้ ด้านนี้ก็มี
โยมเออทำบุญ
ดูด้านนี้เป็นแบบว่ามะม่วงนะครับ
โยม บุญเรามาส่งบุญ
เน็ตมะม่วงเบา มะม่วงเตาเบาจากภาคใต้นะครับ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็เป็นขนม
ไปไหนมาไหนบุญกุศลมันก็ไปกับเรา
ขนมเบื้อง อุ้ยซื้อนมเบื้องไปกินดีกว่า
เราไม่ วันประกันพรุ่งเรามีโอกาสดีแล้ว
เดี๋ยวขอ
นะได้ร่วมด้วยช่วยกันโยมนะก็บอกว่าการทำบุญทำทานมันทำเถิดเป็นโยมเอ้ยเป็นพอเกิดความสุขทุกสถาน
จึงจึงสวัสดีครับ เอา เอาอันนี้ดีกว่า แล้วก็อันนี้กล่องหนึ่งครับ ตอนนี้คือเราซื้อมาแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าขนมไทย
ที่บุญก็ดี
อ่ะ เดี๋ยวลองเดิน
ถวายสังฆทาน
เดินเดินเดินไปฝั่งด้านนี้ ดูด้านนี้ ดูด้านนี้ดีกว่า
บูชาประทีป
ขนมนมเนย
ก็ว่าเป็นบุญของพวกเราโยม
เฮ้ยน้ำ
เป็นบุญของพวกเรา
ขนมบ้าบินนะครับ
เอออย่า
โอ้ยแต่ว่าได้อันนี้มาแล้วขนมถังแตกกับไอ้เนี่ย
คนที่
โอ้สามกระปุกหนึ่งร้อย
ไปทางไหน
อุ้ยเป็นร้านยำมาทุกคน
ทางนี้
สดๆใหม่ๆเลยเนี่ยกุ้ง
ไม่ออก
กุ้งดองน้ำปลากุ้งแช่น้ำปลา
ฉันจะไปไหน
กุ้งดองน้ำปลา
มาทางนี้
หอยหูตัวใหญ่มากสองร้อยแปดสิบ
กันต่อผ้าป่าลอยฟ้าก็ดีปิดทองหลวงปู่
มีสองร้อยหกสิบ นี่ไก่
ที่เข้าโบสถ์ก็ดีที่บนบทของเราก็ดี
ข้าวหมกไก่ก็มีนะฮะ
บูชาประทีปแสงบูชา
โอ้
ตักบุญตักบาตรพระประจำวันเกิด
โอ้น่ากินมาก ข้าวหมกไก่ข้าวคลุกกะปิอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าแบบเราอยากกินอะไรเราก็ลองแวะมาได้นะ
ผ่านมามีโอกาส
<laughs> มางานวัดคือโอ้หอย
เราอย่าผลัดวันประกันพรุ่งโยมบุญกุศลคุณงามความดีใครใครก็อยากได้โยม
นี่ มางานวัดนะแต่ว่า <laughs> มาเดินดูของกิน ไม่เพราะว่าเราไปทำบุญเราไปไหว้พระมาแล้วเนาะแต่ว่าเราก็แบบถ่าย
ได้ทำยังไงโยมเอ้ย
ไปแล้วส่วนหนึ่งนะแต่ว่า อันนี้ก็คือเป็นการแบบมาเดินเล่นงานวัดโดยตรงนะครับ
อยากได้ทำ อยากได้ก็ให้ลงมือปฏิบัติเอา
ว่าแบบ ในงานวัดเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
ของเราศาสนาพุทธของเรา
เนี่ยขนม โอ้มีอันนี้ด้วยอ่ะป๊อปคอร์น
ไม่ได้ว่าเออได้จากการอ้อนวอน
ป๊อปคอร์นถุงละยี่สิบห้าบาท
เอานะโยมนะแต่ได้จากการลงมือปฏิบัติได้จากการลงมือกระทำ
หุยหอมเนาะ นี่ด้านนี้มีหมูกระทะทุกคน
เพราะฉะนั้นเมื่อเราพี่น้องมีโอกาสดีแล้วผ่านไปผ่านมาก็ได้ร่วมกันช่วยกัน
หมูกระทะ มีร้านหมูกระทะร้านขนมจีนเนี่ยเรามากินขนมจีนร้านนี้เมื่อสักครู่นี้นะ
ไม้ธูปเทียน
ปลาเส้นทอดยี่สิบห้าบาท
ประจำวันเกิดต่อผ้าป่าลอยฟ้าบูชาประทีปแสง
ปลาเส้นทอด มัน หมดแล้วอันนี้ก็คือมาด้านหลังวัดแล้วนะครับ
ทำบุญประจำวันเกิดบูชาเป็นกระเบื้องทำบุญสิบสองนักษัตริย์
หมดแล้วหมดแล้ว
บูชาผ้าไตรถวายสังฆทานปิดทองหลวงปู่ที่พระอุโบสก็ดีที่มณฑลก็ดีนะก็อนุโมทนานะความคุณในศรัทธาของสาธุชนพุทธโยมพี่น้องเราทุกคนทุกท่านนะที่เดินผ่านไปผ่านมาโยมนะเออปลิวสวัยโยมนะสวยงามตา
ไก่ย่าง เอาเดี๋ยวลองเดินไปตรงนี้ อันนี้มี ข้าวโพด ข้าวโพดคลุกเนยก็มี เอาเดี๋ยวลองเดินดู นี่คือ สามารถที่จะมาเที่ยวงานได้เลยนะมีตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ดจนถึงวันที่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับ
นั่นก็คือบุญ
แล้วแต่ว่าใครแบบ
ก็คือกุศลที่ญาติโยมพี่น้องเรา
สะดวกมาวันไหนก็มาได้เลยนะมาทำบุญไหว้พระแล้วก็
ที่ได้ร่วมกันช่วยกันนะทำบุญที่วัดดอกไม้ของเราแล้ว
มาซื้อของกินกันนะครับ นี่ด้านหลังตรงนี้คือเป็นพระอุโบสถนะครับ
สิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อย
สามารถขึ้นไปด้านบนแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนอยู่ด้านหน้านะครับจุด
ก็แล้วแต่ศรัทธาของพุทธบริษัท
จุดไหว้พระด้านหน้าได้เลยนะครับ
ที่ผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาร่วมกันช่วยกัน
อุ้ยสินค้าราคาสินค้าทุกอย่างราคาสิบบาททุกคน
ที่วัดดอกไม้ของเราทุกบาททุกสตางค์โยม
สินค้าทุกอย่างราคาสิบบาท
ที่จะไปบูรณะปฏิสังขรณ์
อ่ะไป
วัดดอกไม้ของเรานี่แหละ
ขอเดิน
ให้มัน
เดินดูบรรยากาศก่อนนะว่าแบบมีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ
ไป ก็อนุโมทนา ญาติโยมพี่น้องสิบบาทสิบตองและก็มาอิ่มบุญนะอิ่มบุญอิ่มกุศลคุณงาม
<laughs> เยอะแยะเลยลูกชิ้นปิ้ง อ๋อเนี่ยอันนี้เป็นโซนเครื่องเล่นเด็กนะครับ
ร่วมกันช่วยกัน
เนี่ยมีโซนแบบเครื่องเล่นโซนอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะว่าปีนี้ก็เป็นปีแรก
ระบายสีนี่ <laughs> นั่นนี่เห็นไหม
ไม้ของเรา ที่ก็เลยโอกาสให้ญาติโยมพี่น้อง
โซนระบายสีโซนตักปลานะครับแล้วก็มีโซนเครื่องเล่นประมาณนี้นะครับ
ต่อบุญต่อกุศลคุณงามความดี
อาจจะไม่ได้เยอะมาก
นำพุทธบริษัทของเราช่วยกันโยมนะ
นี่นะครับก็คือถ้าใครมาก็สามารถที่จะมาไหว้พระในพระอุโบสถตรงนี้ได้นะครับเมื่อสักครู่เรา
เออโอ้โยมเห็นบุญเห็นกุศลแล้วก็ไม่เดินผ่านละเลยไป
เดินมาไหว้แล้วเนาะแล้วก็ เดี๋ยวเราพาเดินย้อนออกไปจริงๆ
สิบบาทยี่สิบบาทเราก็ร่วมกันช่วยกัน
งานวัดดอกไม้อาจจะไม่ได้เป็นงานที่แบบเป็น
ไม่ผลัดวันประกันพรุ่งไม่รอวันนั้นไม่รอวันนี้
พื้นที่ใหญ่อะไรขนาดนั้นนะฮะก็คือ จะเป็นแบบพื้นที่ในวัดเล็กๆน้อยๆนะเป็นงานวัดขนาดแบบย่อมๆนะ
เมื่อมีโอกาสแล้ว เราก็รีบสร้างเอารีบทำเอา
ก็ เนี่ยแต่ว่าก็จะมีของกินมี
เจอบุญอย่าละเจอพระอย่าหนี
ร้านอะไรต่างๆแบบพอสมควรอยู่นะครับ
เจอคนดีไหว้คนดี
นี่เขาจะมีแบบ เก้าอี้ตรงนี้ให้เรานั่งกินได้ด้วยนะฮะ
พี่น้องพุทธบริษัทของเราก็ร่วมกันช่วยกัน
นี่ร้านเสื้อผ้า
บูชาดอกไม้
อ่ะ
ธูปเทียนตักบาตรพระประจำวันเกิดทำบุญลงศพโยมนะตักบาตรพระประจำวันเกิดทำบุญสิบสองนักษัตริย์บูชาแผ่นกระเบื้อง
เดี๋ยวเราก็จะ พาเดินดูบรรยากาศกันไปต่อเนื่อง อุ้ยอันนี้อะไรอันนี้ ไส้กรอก อุ้ยไส้กรอกไส้กรอกน่ากินมาก
ถวายสังฆทานบูชาผ้าไตร
ไส้กรอกไส้กรอก
โอ้โยมนะเออล้วนแต่เป็นบุญทั้งนั้นโยมเออล้วนแต่เป็นบุญ
ไส้กรอกอีสานนะครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเมื่อบุญกุศลมาถึงแล้ว
บรรยากาศแบบ ของกินเยอะแยะ
นะบุญกุศลของเรามาถึงแล้วเราก็ไม่ประมาทอย่าไม่ผลัดวันประกันพรุ่งเมื่อมีโอกาสเราต้องรีบสร้างเอา
นี่มีอะไรอีก อันนี้เป็นไอศครีมนะครับ อ๋อแล้วก็มีบัวลอยแล้วก็มีลอยแก้วนะครับลอยแก้วมีหลายอย่างเลย
นะรีบทำเอานะพาลูกพาสามีภรรยาเพื่อนบ้านญาติพี่น้อง
มีลิ้นจงลิ้นจี่ลอยแก้วมีอย่างเงี้ย ขนมไข่ขนมครกก็มี
นะมาร่วมด้วยช่วยกัน
ขนมครกหน้าโหดนะครับ
นะตามกำลังศรัทธาโยมนะบูชาค่าน้ำค่าไฟก็ดีตักบาตรพระประจำวันเกิด
เดี๋ยวซื้อขนมครกกินดีกว่า <laughs> ซื้อกินที่นี่แหละ อันนี้ก็จะเป็นขวัญลอยแก้วนะครับขนมครก
ก็ตามกำลังศรัทธา
นี่กินขนมครกดีกว่า
ที่วัดดอกไม้ของเราเมื่อมีโอกาสเราก็มาร่วมกันช่วยกันทำบุญร่วมชาติ
โทษครับเอา กล่องหนึ่งครับ นี่ตอนนี้เราซื้อขนมครกมาแล้วนะครับหนึ่ง
ตักบาตรร่วมกัน
แล้วก็มีขนมไข่ตรงนี้ด้วยนะแต่ว่าแบบ
ที่วัดดอกไม้ของเรา
เยอะแยะเลย เดี๋ยวขอเดินอันนี้คือจะซื้อมานั่งกินเอง
บูชาโลงศพก็ดีโยมนะเขียนชื่อเขียนนามสกุล
<laughs> เดี๋ยวซื้อนั่งกินตรงนี้แหละโอ้ยด้านนู้นก็มีอะไรอ่ะ
ใส่ลงไป ตักบาตรพระประจำวันเกิดก็ดี
มีผัดหมี่เอ้ยไม่ใช่ผัดไทย
ก็ถือว่าเป็นบุญของทุกเรา
อ่ะเดี๋ยวให้เข้าไปก่อน ผัดไทยอุ้ยเนี่ยผัดไทย
ต่อผ้าป่าลอยฟ้าโยมล้วนแต่เป็นบุญโยมทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอาศัยศรัทธาพุทธบริษัทของเรานี่แหละ
ป๊อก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  อันนี้ไข่ปลาหมึกนะครับไข่ปลาหมึกใบใบตองนะฮะ
เออได้ร่วมด้วยช่วยการโยมนะวัดดอกไม้ของเราเออก็ต้องอาศัยศรัทธานะพุทธบริษัทพี่น้องอาของเราชาวพุทธของเราทุกคนทุกท่านนี่แหละนะได้ร่วมด้วยช่วยการโยมนะเออทำบุญครบหนึ่งร้อยบาทมารับพระได้โยมนะ
โอ้ ด้านนี้ล่ะ เดี๋ยวขอดูด้านนี้ต่อ ไข่ปลาหมึก อันนี้ก็ไข่ปลาหมึกเหมือนกันปลาหมึกย่างนะครับ อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นแบบว่าเนื้อโคขุนย่างนะครับ
เออทำบุญครบหนึ่งร้อยการปลุกเสกของหลวงปู่โตโยมวัดดูสิปี
ดูบรรยากาศแบบว่าของกินก็เยอะเหมือนกันนะครับแล้วก็คือเขาจะมีแบบจุดเอ่อเป็นโต๊ะเป็นโต๊ะนั่งให้เรานะครับแล้วก็มีจุดของกินต่างๆแล้วแต่ว่า
เพราะฉะนั้นก็พี่ญาติโยมพี่น้องของเรา ได้มาที่วัดของเราแล้ว
เราอยากกินอะไรเราก็ซื้อแล้วก็มานั่งจุดที่เป็นโต๊ะสีขาวตรงนี้นะครับ
ก็มาร่วมกันช่วยกันโยมหนึ่งร้อยบาทโยมนะก็มารับพระได้โยมนะเออหนึ่งร้อยบาทเรียนเชิญได้โยม
สามารถที่จะซื้อแล้วก็มานั่งแบบนั่งกิน ครับ
ปัจจัยก็ใส่ลงไปโยมนะสาธุสาธุ
สบายๆตรงนี้ได้เนาะ เดี๋ยวเราก็ไปแบบไปเดินเล่นกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
กับญาติโยมพี่น้องของเราที่เดินทางมาที่วัดดอกไม้ของเราแล้วก็มาร่วมกันช่วยกันโยมหนึ่งร้อยบาทก็มาทางนี้นะโยมเออมารับพระได้โยมนะ
ดูบรรยากาศกันก่อนดีกว่า วัดดอกไม้ อ๋อ
มารับพระผงได้ที่ปลุกเสกด้วยหลวงปู่ที่วัดดอกไม้ของเราก็ดีญาติโยมพี่น้องก็ดีที่มาแล้วก็มาร่วมกันมาโยมมาเออสาธุสาธุ
ก๋วยเตี๋ยวไก่ซูชิ มีมีไอติมไข่แข็งด้วย เอาเดี๋ยว นั่งตรงนี้ทุกคน เดี๋ยวนั่งนั่งกิน
ได้ร่วมบุญช่วยกันโยมนะอนุโมทนาสาธุกับญาติโยมพี่น้อง
นั่งกินอันนี้นี่เห็นไหม <laughs> คือ ถามว่าในนี้มีอะไรในนี้มีแต่ขนม
ชาวพุทธของเรา
มีแต่ขนมนมเนย
ที่มาที่วัดดอกไม้ของเราแล้ว
เพราะว่ากิน
ไม่ประมาทโยมไม่ประวันประแดงโยมนะ
ขนมจีนตรงนู้นไปแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็ได้อันนี้มานะครับเป็นขนมชั้นข้างล่างเป็นเปียกปูนนะครับกล่องละยี่สิบห้าบาทแล้วก็
เชิญกับพี่น้องของเราที่ผ่านไปผ่านมามาบูชาดอกไม้ธูปเทียนตักบาตรพระประจำวันเกิดบูชาถวายสังฆทาน
ขนมหม้อแกงแล้วก็ ขนมตาลนะ มี
ก็ดีบูชาพระไตรก็ดีทำบุญบูชาเป็นกระเบื้องก็ดี
<laughs> มีแต่บอกว่าขนมเนี่ยเห็นไหม เออแค่นี้แหละเพราะว่า
ทำบุญปิดทองหลังสักก็ดีทำบุญตักบาตรพระประจำวันเกิดก็ดี
เราไปกิน ขนมจีนตรงนู้นแล้วแล้วก็น่าจะไม่ได้กินอาหารคาวแล้วต่อไปก็จะหากินแต่อาหารหวานอย่างเดียวแล้วทุกคน
ทำบุญลงศพก็ดีโยมโอ้โยมนะเป็นบุญทางนั้นโยมงานบุญงานกุศลเกิดขึ้นแล้ว
ไปไปเดินต่อ เอ๊
ญาติโยมก็ไม่ประมาทไม่คิดควรประทำรู้
เนี่ยบรรยากาศ ภายในงานนะครับ
ในเรื่องบุญกุศลคุณงามคูวามดีเราก็ทำเอาโยมนะเออเราก็ทำเอาก็ถือว่าเป็นบุญของเราหนึ่งร้อยบาทรับพระได้โยืมนะเออหนึ่งร้อยบาทรับพระผงที่ปลุกเสกด้วยพระเกจิเช่นหลวงปู่โต๊ะเป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นก็อนุโมท
อุ้ยหม หมูทอด อ ม ไก่ทอด อุ้ยเนี่ยยำ
นา
ยำคุณป้า อันนี้เป็นแบบหอยทอดนะครับโอ้
นี่โยมไปในบางโยมนะครับ อนุโมทนาสาธุนะเป็นญาติโยมที่ได้ร่วมกันช่วยกันอนุโมทนาโยมนะ
หอยทอดน่ากินมากทุกคน เนี่ย ประมาณนี้แหละ
ญาติโยมพี่น้องพุทธบริษัทของเราผ่านไปผ่านมาโยมก็คิดไม่ออกบอกไม่ถูกว่าจะไปทางไหน
น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง คือเนี้ยคือเรา เราก็พาแบบเดินวนเดินไปเดินมาอย่างเงี้ย คือมันเป็นแบบว่างานวัดขนาดย่อมนะมันก็แบบว่า
เออโอ้ฉันจะไปทางไหน
อาจจะมีแบบพื้นที่ในการที่จะไปเดินเล่นเดิน
อย่างนี้ก็มาทางนี้โยมมาทางนี้เออมาต่อพระป่าลอยฟ้าเออมาตักบาตรพระประจำวันเกิดบูชาเป็นเรื่องทำบุญคุณสองนักตักทำบุญลงศพ
ดู ร้านค้าอะไรไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็เป็นเหมือนแบบถนนคนเดินเลยเนี่ย หนึ่งเส้นนะครับ อ่ะปะเดินเดินเดิน เดี๋ยวเดินย้อนกลับไปแล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วล่ะก็อาจจะแบบเดินทางกลับนะครับ
โยมนะ ก็เป็นบุญของพวกเราโยมนะเป็นบุญของเราจากเป็น
ก็พาทุกคนมาเดินเล่นๆขำๆเนาะ
บุญก็ได้ผู้ใหญ่ทำผู้ใหญ่ก็ได้
เผื่อว่าใครอยากเดินงานวัดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า
ทองคำก็เป็นของโยมนะโยม สิบบาทยี่สิบบาทร้อยสองร้อยแล้วแต่ศรัทธาของพุทธบริษัทของเรา
ไม่เอ่อไม่รู้ว่าแบบแถวไหนมีงานวัดเราก็ ถ้าเราไปเราก็จะแบบถ่ายมาให้ดูนะว่าแบบบริเวณด้านนี้มีงานวัดเนาะ
ได้ร่วมด้วยช่วยกันโยมนะร่วมด้วยช่วยกันที่วัดดอกไม้ของเรา
ก็เป็นการประชาสัมพันธ์ให้ทราบอีกทีหนึ่งนะว่าแบบ เนี่ยเราสามารถมาเดินงานวัดแถวนี้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะดูคนดูคน
ซึ่งปีนี้ก็เปิดโอกาสให้ญาติโยม พุทธบริษัทก็ พี่น้อง มาทไม่ผัดวันประกันพรุ่งเมื่อมีโอกาสแล้วเราก็รีบสร้างเอา
อ่ะนี่คือ บรรยากาศแบบ ได้ด้านใน
เออเจอบุญอย่าละโยมเอ้ยเจอพระอย่าหนีอย่าดีอกดีใจกับบุญของคนอื่นเขา
อ่ะไป ก็น่าจะประมาณนี้นะครับทุกคนเดี๋ยวซันก็จะเดินออกไปด้านนอกแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นรถ บี อาร์ ที เพื่อเดินทางไปที่ช่องนนทรีนะครับแล้วก็ นั่งรถไฟฟ้ากลับนะครับ คือได้แต่ขนม <laughs> ได้แต่ขนมหวาน
บาทร้อย
ไม่หรอกกินข้าวอิ่มแล้วเราก็ต้องซื้อขนมกลับบ้าน
กำลังศรัทธาของเรานะก็บอกกันความกรุณาและปราณีจะมีใครบังคับก็หาให้
ไป ประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ เดินทางเนี่ยออกไปด้านนอกนะครับพอเราออกไปบริเวณด้านหน้าเสร็จปุ๊บใช่ไหม
หลังมณีเนื้อสายฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าจุลาลัยหมู่แดนดินนี่กับญาติโยมพี่น้องพุทธบริษัทของเรา
แล้วก็เลี้ยวขวาเดินไปนิดนึงก็จะถึงจุด ที่จะไปรถบีอาร์ทีแล้วนะฮะ เนี่ยอันนี้คือเราเดินพาเดินมาดูเมื่อสักครู่
เมื่อมีโอกาสแล้ว โยมก็มาร่วมกันช่วยกันเสียสละจะตกปัจจัยโยมนะทรัพย์ภายนอกให้มันเป็นทรัพย์ภายใน
นะ โอ้ไฟสวยงาม ไปเดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนอกดีกว่านะครับไปวัด
หรือจะเล่นการพนันรวมหมดได้ หรือมีคู่มีหลามหลานคนไทยทรัพย์ภายนอกบอกได้หลายประการ
ออกจากวัด อยู่ที่พระรามสาม
ทรัพย์ภายนอกบอกกล่าวอย่าเข้าหลง
ซอยสามสิบสามนะครับ อ๋อด้านข้างเขาก็มีนี่
ไม่มั่นคงเที่ยงแท้ย่อม
บรรยากาศแบบ
เราไม่มีเงินทองของสำคัญก็ใช้กันไปก่อนตอนเป็นคน
คนเริ่มมาเยอะแล้วนะ มอเตอร์ไซค์ รถยนต์ก็น่าจะไปจอดอื่นๆแต่มอเตอร์ไซค์ก็จอดหน้าวัดได้เลยนะครับเนี่ยเขาจะมีว่าจุด
ยามเมื่อตัวเราตายกายเราดับ
ให้จอดอยู่ด้านหน้าวัดได้เลยนะฮะ
ไม่เห็นทรัพย์ตามใครไปสักคนต้องทอดทิ้งเอาไว้ตอนบ่ายตอน
สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด ไปเดี๋ยวขอเดินเดินย้อนกลับไปที่ สถานีรถ บี อาร์ที
ปล่อยให้คนอื่นใช้ไปทุกทีคงไม่เหมือนกันกับทรัพย์ภายใน
นะครับ ว่างๆก็แวะมาเที่ยวได้นะ
ตามไปอำนวยสุขให้ทุกที่เช่นสาธุชนมาทำบุญในวันนี้เราก็จะมีแต่ความสุขทุกวันคืนประจำวัน
ไป นี่ด้านหน้าของเรานั้นคือสถานี บี อาร์ ที วัดดอกไม้นะครับสามารถที่จะเอ่อตอนนี้ก็คือใช้บริการฟรีเลยมุ้ยรถมาพอดีเลยอะโหพลาด อันนี้คือ นั่งไปพระรามสามเนี่ยนะครับไปเทอร์มินอลไปอะไรอย่างนี้ได้นะแล้วก็นั่งกลับไปสถานีต้นทางคือตรงเอ่อช่องนนทรี แล้วก็ นั่ง บี ที เอส ต่อ อันนี้ นี่ นี่เห็นไหม นู่นน่ะตรงนู้นคือรถคันเหลืองๆนั่นจะเป็น บี อาร์ ที นะครับ ตอนนี้ใช้บริการฟรีนะเพราะว่าเรามาทีไรเขาก็ประตูก็จะเปิดให้บริการตลอดก็คือไม่ได้แบบมีปิด อะไรไป